พี่น้อง
พ้อกันอีกแล้วครับ
มื้อนี้ลำเพลินวงศกรครับกลับมาสารคามบ้านเฮาแล้วครับ เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับ ฉลองงานสโมสรไลออนราตรีแห่งดาวครั้งที่สิบเอ็ดครับ
เพิ่งเพิ่งหูได้
พวกเราเป็นสมาชิกกันวะ
เพิ่งรู้ว่าเป็นสมาชิก
เป็นกรรมการไลออนมาหลายปีแล้ว
นี่นะครับโอ้ดีใจหลายๆครับที่แรกก็ว่าสิแบบคุณละมื้ออื่นแล้วงานก็ว่าสิถ้าบ่มีหยังก็สิเข้าไปหาครับแต่ตอนนี้แต่ว่า
เออ เออ
วันนี้ครับได้มาเจอกับคุณพ่อนะครับผมแต่ว่ามาสารคามก็โดนโดนเถื่อเอาอีหลีมันถ้าบ่มียามเว้นอีหลีเนี่ยยามเว้นก็เดินทางนะครับแต่ถ้ามันได้โอกาสมายามเว้นเนี่ยสิสิแวะไปหาอยู่คันพ่อแบบว่างแต่นี่มันแต่ว่านี่ได้มาพ้อกันแล้วด้วยความที่ไม่บังเอิญหรอกนะครับก็มาเจอกันแล้วนะครับเดี๋ยวมื้อนี้
อ่า
เจอกันอยู่หน้าห้าง
ครับ
มื้อนี้ตะกี้ตะกี้ไปขอขึ้นเวทีน้ำเพิ่น เดี๋ยวนี้ตื่นเต้นนึกเอาเดี๋ยวนี้กลายกลายเป็นแบบตัวเองต้องมาขึ้นเวทีเองแล้วนะครับก็เป็นเป็นอีกมุมหนึ่งตั้งแต่พ่อก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยนะครับตอนตอนนี้ก็เติบโตขึ้นมาในในอีกมุมหนึ่งแล้วนะครับ
พอเคยบอกสู่หลายๆคนฟังว่าลำเพลินเนี่ย เพิ่นสนใจหมอลำตั้งแต่อยู่มอต้นแม่นบ่
แม่นๆครับพ่อ
มอต้นเนี่ยมาสารคามเนี่ย กับหมู่แล้วก็แบบว่าไปขึ้นเวทีนำอาจารย์อุดรอุดรมาเลย
แต่ว่าพ่อ แต่ว่ามาสอบกับ อะไรครับผมมาสอบคือผมพ่อให้ไปนอนอยู่บ้านนะครับบางทีบ่บ่บ่รู้จักผู้ใดเลย
อ่า
มารู้รู้จักพ่อคือว่ามีคุณหมอ หมอโจบ่
อ่ามาโจ
หมอมีหมอโจอยู่บ้านกวดพาไปเบิ่งพาไปรู้จักมานี่ก็เลยได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก็เลย
ครับพี่น้องเขา
มาสารคามบ่รู้จักผู้ใดเลยครับก็เลย มาขอ
เป็นลูกเป็นเต้า
ที่พักที่พักว่าถ้าพักพิงอาศัยผมมาสอบเขานะครับถือว่าพ่อก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จผมในวันนี้นะครับผมก็บ่บ่เคยลืมนะครับไปมาหาสู่ นะครับจนวันนี้ผม
มาถึงจุดนี้
ถือว่าถือว่า
ประสบผลสำเร็จ
ถือว่าสำเร็จในขั้นหนึ่ง
ในชีวิตอ่า
อยู่นะครับผมก็ไม่ลืมนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแบบมอบให้ทั้งกลอนลำทั้งส่วนมากบ่ได้กลอนลำเพราะว่าผมผมรู้สึกว่าผมไม่อาจจะมองว่าผมยังไม่เก่งในทางด้านด้านการรำแต่ว่าเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยส่วนหนึ่งได้มาจาก ได้มาจากพ่อนะครับไปงานมันเรียนรู้เองพ่อมันเรียนรู้เองว่าไปงานเขาเห็น การพ่อสวัสดีคนทักทายคนเขาก็สังเกตตอนนั้นผมสังเกตแต่ผมไม่เคยบอกหรอกผมสังเกตเออ การที่จะวางตัวเป็นศิลปินมันมันมีอย่างที่ซับซ้อนกว่านี้มันต้อง อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วมันเห็นเองแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่มาปรับใช้เป็นส่วนสำคัญ
ภูมิใจเลยเนี่ย
เป็นส่วนสำคัญ
พวกเคยได้ยินบ่อยเลยเนี่ยภูมิใจเลย
บ่บ่เคยเว้าดอกแต่ว่าแบบ
อ่า
คือมันผมผมเห็นเห็นการแบบตั้งแต่ขึ้นรถกินข้าวหรือว่าขึ้นเวทีลงเวทีต่างๆก็แบบคือเก่า
เจอเจ้าภาพเจอพี่น้องเจอเอฟซี
คือแบบ ครับ แม่นครับ คือจนได้มาปรับใส่กับชีวิตเจ้าของก็ส่วนหนึ่งเลยมาจากคุณพ่อไพบูลย์นะครับ
โอ
ตอน้นี้ก็
เป็นศิลปินที่น่ารักแสดงว่าอาจารย์ไพบูลย์มีส่วนหนึ่งที่
ส่วนสำคัญเลยครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าช่วงไหนมันเป็นช่วงที่เรียนรู้อีหลีเพราะว่าผมมันใหม่แล้วก็คือถ้าอะไรที่มันใหม่ๆเนี่ย
เอ่อ
มันจะถ้ามันโดนชิปที่ดีมันก็ดีเลย อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างในแห่งการเรียนรู้เนี่ยผมมองว่า ถ้ามันมีชิปที่ดี ตัวอย่างที่ดีมันก็จะดีไปเลย อ่า มันเป็นอย่างนั้น
ดีใจมากครับ
<laughs>
ต่อไปก็จะเลื่อนลุงเรื่องยิ่งๆขึ้นไปนะลูกครับ
ครับคุณพ่อครับขอบคุณครับ
มาสารคามก็มีบ้านของตัวเองอยู่หลังหนึ่งครับบ้านพ่อครูไพบูลย์นี่แหละเออมาได้ตลอดเวลานะครับพาทีมงานมาได้เลย
<laughs> ตอนนี้ก็ลูก ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะมาก
ครับ อ่าลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะมากเลยครับ
<laughs> แล้วผมเป็นกลายเป็นรุ่นรุ่นรุ่น <laughs> รุ่นแรกๆไปแล้ว
กลายเป็นรุ่นพี่ไปแล้ว
กลายเป็นรุ่นพี่ไปแล้ว
ลูกศิษย์มาหลายๆคนก็จะบอกว่าลำเพลินวงศกรก็เคยเป็นลูกศิษย์ผู้หนึ่ง
ครับ
เพิ่นอัดคลิปรับบ่ายครูเนี่ย
ครับ
เขาไปฟังมาเรื่อยตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ในในกลุ่มของเรียนอยู่เออก่อนไหว้ครูเนี่ยนะครับ
แต่ก่อนลำไหว้ครูนั่นแหละแม่นแม่นครับ